สวัสดีครับนักเรียนทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการคณิตง่ายๆ by ครูโอ๊ตนะครับห่างหายกันมาหลายวันเลยนะครับที่เราไม่ได้เจอกันสัปดาห์นี้เราเพิ่งจะกลับมาเจอกันในวันศุกร์นี้แล้วนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็จะมาต่อเนื่องเป็นเหมือนการทำแบบฝึกหัด เนาะจะทำไปพร้อมๆกันนะครับนักเรียนเราจะมาทำแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ในหัวข้อ การแก้โจทย์ปัญหาทศนิยมหนึ่งขั้นตอนอ่าหนึ่งขั้นตอนเราเรียนไปแล้วใช่ไหมครับวิธีการหา โจทย์ปัญหาเนี่ยแก้โจทย์ปัญหาหนึ่งขั้นตอน ก็คือ นี่เคล็ดลับเลยเราจะต้องหาสิ่งที่โจทย์ ต้องการทราบ หรือเราจะต้องดูหาให้ได้ว่าโจทย์ถามอะไรนะครับโจทย์ถามอะไร ให้เราขีดเส้นใต้ไว้เลยครับนักเรียน ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์ถาม โดยปกติทั่วไปส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ใน ช่วงสุดท้ายของโจทย์หรืออยู่ในท่อนสุดท้ายของโจทย์นั่นเอง นะครับพอเรารู้แล้วว่าเอ๊ะเนี่ยโจทย์ต้องการทราบสิ่งนี้นะครับ เราก็มาจำลองโจทย์ให้เป็นแผนภาพครับไม่ว่าเราจะวาดรูปเราจะเขียนหรือเราจะจำลองให้อยู่ในรูปเส้นหรือรูปแท่งได้ทั้งนั้น เอาตามความสะดวกเอาตามความเข้าใจของนักเรียนเลยเนาะส่วน วิธีการที่เราจะตีความโจทย์ว่าโจทย์จะ ถามสิ่งนี้และเราจะใช้วิธีไหนในการหาคำตอบ มีหลักการง่ายๆนะครับหนึ่งเลย ถ้า โจทย์ถามสิ่งที่มันเพิ่มขึ้น รวมกันเนี่ยถ้ามี keyword คำนี้เลยเอามารวมกันได้เท่าไหร่ แน่นอนการบวก นะสองถ้าเขาถามว่า ต่างกันอยู่เท่าไหร่หรือหายไปเท่าไหร่หักลบกันแล้วเหลือเท่าไหร่ น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่มากกว่าอยู่เท่าไหร่นี่แหละ อันนี้จะใช้วิธีการลบ ต่อมา ถ้าโจทย์ถามนะครับให้กำหนดให้ว่ามีสิ่งเล็กๆอยู่ เป็นกลุ่มๆกลุ่มละเท่าๆกันอย่างเช่น น้ำมันหนึ่งขวดราคาสิบบาทน้ำมันห้าขวด จะราคาเท่าไหร่เห็นไหมครับเขาจะกำหนดมาให้เลยน้ำมันย่อยๆเนี่ยห้าขวดขวดละสิบเห็นไหมครับย่อยๆขวดละสิบละสิบละสิบเนี่ย ถามทั้งหมดราคาเท่าไหร่อันนี้เอามาคูณ แต่ถ้าเขาถามเขากำหนดให้สิ่งใหญ่ๆมาสิ่งที่ใหญ่ที่สุดนะครับอย่างเช่น มีเงิน หนึ่งร้อย บาท นะซื้อปากกาด้ามละสิบบาทได้กี่ด้าม เห็นไหมครับกำหนดเงินทั้งหมดมา แล้วบอกว่าปากกามันด้ามละกี่บาท และถามว่าซื้อได้ กี่ด้าม นะถ้าเป็นแบบนี้เราจะ ใช้การหาร โดยส่วนมากนะครับ หลักการของการหารเนี่ย โดยส่วนมากแล้ว หน่วย จะเป็นคนละหน่วยนะดูไว้เลยนะครับ ถ้าเราเจอหน่วยคนละหน่วยเราตีความไปได้เลยว่ามันเป็นการคูณหรือการหารแน่นอน แล้วเราก็ไป วาดแผนภาพจำลองโจทย์ออกมาว่า เอ๊ะ เราจะใช้วิธีไหนในการหาคำตอบ โอเคนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมา ฝึกทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นแบบฝึกหัดในหน้า แปดสิบแปด และ แปดสิบเก้า สำหรับวันนี้คุณครูจะพาทำนะครับ ในหน้า แปดสิบเก้า คุณครูจะพาทำในหน้า แปดสิบเก้า นะครับ ส่วนในหน้า แปดสิบแปด เนี่ย เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายคร่าวๆ โอเคไหมครับ ไปนะครับ อ่า คุณครูพามาดูหน้า แปดสิบแปด ก่อนนะครับ แปดสิบแปด ข้อ ห้า นะครับ น้ำปลา หนึ่ง ลิตร จะมีเกลือแกงผสมอยู่ สองร้อยยี่สิบสามจุดสอง กรัม ถ้าป้าแดงต้องการทำน้ำปลา สามสิบห้า ลิตร จะต้องใช้เกลือเกลือแกงเนี่ยกี่กิโลกรัม นี่เห็นไหมครับ ดูหน่วยนะครับ กรัม ลิตร เห็นไหมครับ มันคนละหน่วย ในโจทย์กับสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบมันคนละหน่วยเนาะ สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบในข้อนี้คือ ต้องใช้เกลือ เกลือแกงเนี่ยกี่กิโลกรัมเนาะ โอเคครับ ในข้อนี้ครับ คุณครูขอ วาดแผนภาพก่อน อืม อ่า เกลือแกง หนึ่งลิตรเนี่ย หนึ่งขวดนี่คือหนึ่งลิตรนะครับ จะใช้เกลือเนี่ย มีเกลือผสมอยู่ สองร้อยยี่สิบสามจุดสอง กรัม อืม ทีนี้แต่ละขวดแต่ละลิตรเนี่ยครับ มันมีเกลือเกลือแกงเนี่ยเท่ากันใช่ไหม อืม แต่ละลิตรต้องมีเกลือแกงอยู่ สองร้อยยี่สิบสามจุดสอง กรัมเท่ากัน สองร้อยยี่สิบสาม จุดสอง กรัม ไปเรื่อยๆครับ รวมทั้งหมดนี้แล้ว มีอยู่ทั้งสิ้น สามสิบห้า ลิตร หรือ สามสิบห้า ขวดนั่นเองเนาะ ถ้าเราดูจากแผนภาพ เห็นไหมครับ ในหนึ่งขวดมี ในหนึ่งลิตรเนี่ยมี สองสองสามจุดสอง กรัม มี สองสองสามจุดสอง กรัมไปทั้งหมด สามสิบห้า ลิตร อ่า ถามว่ามีเกลือแกงอยู่ทั้งหมด กี่กิโลกรัม ในตรงนี้คุณครูแนะนำว่าให้คิดในหน่วยกรัมก่อนนะครับ วิธีการหาคำตอบนะครับ วิธีทำเนี่ยคุณครูก็ขึ้นเลยว่า ป้าแดง ทำน้ำปลา สามสิบห้า ลิตร อ่า ใช้ หนึ่งลิตร ใช้เกลือแกง สองสองสามจุดสอง กรัม ป้าแดง จะใช้เกลือแกงทั้งหมดกี่กรัม แล้วก็ตั้งคูณนะครับ สองสองสามจุดสอง นะครับ คูณไปก่อนใส่หน่วยทีหลังนะครับ คูณกับ สามสิบห้า ตรงนี้คุณครูให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะครับ ได้คำตอบออกมาจะมีหน่วยเป็นกรัมนะครับ จะมีหน่วยเป็นกรัม แต่สิ่งที่โจทย์ถามเขาถามหน่วยเป็นกิโลกรัม อย่าลืมเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยกิโลกรัมด้วยนะครับ เรามาดูในข้อที่คุณครูบอกไว้เนาะว่าเราจะมาทำไปพร้อมๆกัน ไปพร้อมๆกันเลย ในข้อเจ็ดนะครับ ในหน้า แปดสิบเก้านักเรียน น้ำตาลสด แปดจุดห้าสอง ลิตร นำมาบรรจุขวด ขวดละเท่าๆกันเห็นไหม นำมาบรรจุขวด ขวดละเท่าๆกัน ได้ สิบสอง ขวด น้ำตาลสดแต่ละขวดมีปริมาตรกี่มิลลิลิตร อันดับแรกเราต้องขีดเส้นใต้หรือหาสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบในข้อนี้คือ นี่เลย น้ำตาลสดแต่ละขวดมีปริมาตรกี่มิลลิลิตร คุณครูขอแทนค่าของมันหน่อยเนาะ เมื่อสักครู่นี้วาดรูปขวดนี่ไม่เป็นขวดเลยนะครับ คุณครูดูทั้งหมดก่อนนี่ทั้งหมด ขอกำหนดมาให้ ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ น้ำตาลสดอยู่ แปดจุดห้าสอง ลิตร แปดจุดห้าสอง ลิตร แต่ใน แปดจุดห้าสอง ลิตรที่มีทั้งหมดเนี่ย มีทั้งหมดนะ เรานำมาแบ่งเป็นขวด ใส่ขวดขอแทนเป็นวงกลมแล้วกันนะครับ ขอแทนเป็นวงกลมนะ แบ่งใส่ขวด ได้ทั้งหมด สิบสอง ขวด ได้ทั้งหมด จำนวน สิบสอง ขวด แล้วเขาถามว่าในแต่ละขวดเนี่ย แต่ละขวด แต่ละขวด แต่ละขวดไปเรื่อยๆเนี่ย มีปริมาตรทั้งหมดกี่มิลลิลิตร อันดับแรกหน่วยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ หน่วยมันไม่เหมือนกัน เขากำหนด ปริมาตรทั้งหมดมาเห็นไหมทั้งหมดเนี่ยในกรอบสี่เหลี่ยม และเขาแบ่งที่มีทั้งหมดเห็นไหมครับ เขาแบ่งออกเป็นขวด เป็นขวด เป็นขวด บรรจุใส่ขวด ทั้งหมด สิบสอง ขวด เห็นไหมครับ มีจำนวนที่มาก มีจำนวนทั้งหมด แบ่งย่อยๆ เป็นกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกัน นี่เลย ใช้วิธีการหารนะครับ เราก็ลองมาเขียน ไปพร้อมๆกับคุณครูนะครับ แน่นอนเราทราบแล้วว่าเราใช้วิธีการหารเนาะ แต่ มันจะใช้อะไรหารไปดูพร้อมๆกันครับ มีน้ำตาลสดนะจำนวนทั้งหมดใช่ไหม น้ำตาลสด แปดจุดห้าสอง ลิตร แบ่งใส่ขวด ได้ สิบสอง ขวด แบ่งใส่ขวดได้ สิบสอง ขวดนะครับ แต่ละขวด มีปริมาตร เท่าไหร่ครับ เราก็นำนำมาตั้งหารเนาะ คุณครูขอตั้งหารให้ดูฝั่งนี้นะครับ แปด จุด ห้าสอง หาร สิบสอง ครับ แปดจุดห้าสอง หาร สิบสอง นะครับ อ่ะ ไปเลย ตรงนี้ แปดหาร สิบสอง ไม่ได้ใส่ศูนย์ นะครับ ดึง แปด ลงมา ดึงตัวต่อไปลงมาครับ ใส่จุดให้ตรงกัน แปด สิบสอง คูณ เจ็ด เป็น แปดสิบสี่ ลบกันเหลือ หนึ่ง ดึง สอง ลงมา สิบสอง หนึ่ง เป็น สิบสอง โอ้ ได้พอดีเลย ได้คำตอบออกมาเป็น ศูนย์จุด เจ็ดหนึ่ง ลิตร หน่วยเป็นลิตรนะครับ แต่สิ่งที่โจทย์ถามขอถามหน่วยเป็น มิลลิลิตรใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาดูว่า หนึ่ง ลิตรมีกี่มิลลิลิตร อ่า ตรงนี้เรา ได้เรียนมาแล้วนะครับในป.ต้นแล้วเนาะ อ่า คุณครูโน้ตเพิ่มเติมตรงนี้ปั๊บใส่ดอกจันว่า หนึ่ง ลิตร เท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ใช้ตัวย่อนิดนึงนะครับ อ่า เราก็จะได้ ว่าแต่ละขวด มีปริมาตร เราก็เอา ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ไปคูณกับ หนึ่งพัน นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง คูณ หนึ่งพัน ได้ เจ็ดร้อยสิบ มิลลิลิตรครับ อ่า โอเคนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ เรากำหนด เราต้องหาสิ่งที่โจทย์ ถามมาให้ได้ก่อน เนาะ สิ่งที่โจทย์ถามมาเป็นแบบนี้ โจทย์อยากทราบตัวนี้นะครับ เราก็มาวาดภาพ แผนผังนะครับ หรือว่า ดูนะครับ วิเคราะห์โจทย์ออกมาในรูปของแผนผังหรือแผนภาพ อ่า คุณครูแทน สี่เหลี่ยมเนี่ย กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย ก็คือน้ำตาลสดที่เรามีทั้งหมด นะครับ เรามีทั้งหมดอยู่ แปดจุดห้าสอง ลิตร เรานำมาแบ่งใส่ขวดเห็นไหมครับ แบ่งใส่ขวดขวดละเท่าๆกันนะ ได้ทั้งหมด สิบสอง ขวด นี่มี ปริมาตรทั้งหมดอยู่ เอามาแบ่งเป็นขวดเป็นกลุ่ม กลุ่มย่อยๆ แต่ละกลุ่มเนี่ยมีปริมาตรเท่ากัน เห็นไหมครับ มีทั้งหมดเอามาแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกัน ใช้การหาร เราก็นำมาหารได้คำตอบออกมาเป็น ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ลิตร อ่า แต่ว่าสิ่งที่โจทย์ถามเขาโจทย์ถามหน่วยเป็นมิลลิลิตรนะครับ เราก็จะต้องนำมาคูณด้วย หนึ่งพัน ก็จะได้ เจ็ดร้อยสิบ มิลลิลิตรนั่นเอง นะครับ คุณครูขอไปข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปครับ เส้นผมของมนุษย์ยาวเฉลี่ยวันละ ศูนย์จุดสามห้า มิลลิเมตร ในเวลาหนึ่งเดือน เส้นผมของมนุษย์จะมีความยาวเฉลี่ยกี่เซนติเมตร คุณครูขอกำหนดก่อนเลย ในเวลาหนึ่งเดือนเนี่ย คุณครูกำหนดว่าเป็นเดือนที่มี สามสิบ วันแล้วกันนะครับ กำหนดว่าเป็นเดือนที่มี สามสิบ วัน โอเคนะครับ กำหนดให้ตรงกันเนาะ ไปต่อนะครับ ต่อไป พอครูกำหนดเสร็จแล้วครับ เราก็มาดูครับว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบครับ ต้องการทราบว่าเส้นผมของมนุษย์จะมีความยาวเฉลี่ยกี่เซนติเมตร ดูหน่วยให้ดีด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ คุณครูขอกำหนดก่อน นี่ตรงนี้ครับ กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ อันนี้คือกรอบหนึ่งวัน ดูตามครูนะครับ หนึ่งวัน เส้นผมของเรายาวเฉลี่ยได้ ตรงนี้มันยาวขึ้นมา ยาวขึ้นมาเท่าไหร่ครับ ที่โจทย์กำหนดมา ศูนย์ ศูนย์จุด ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ ศูนย์จุดสามห้า มิลลิเมตร แต่เขาถามว่าในระยะเวลาหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนคือกี่วันครับที่ครูกำหนดมา สามสิบวันนะครับ ในระยะเวลาสามสิบวันเนี่ย เส้นผมของมนุษย์จะมีความยาวเฉลี่ยเท่าไหร่เนาะ ในหนึ่งวันยาวได้ ศูนย์จุดสามห้า มิลลิเมตร สามสิบ วันเราก็จะต้องเอา สามสิบ มาคูณกับ ศูนย์จุดสามห้า อ่า ถ้าพร้อมแล้วไปเลย วิธีทำครับ ในหนึ่งวัน เส้นผมยาวได้เฉลี่ย ศูนย์จุดสามห้า มิลลิเมตร อ่า และใน ในกี่วันครับ ในหนึ่งเดือน มี สามสิบวัน ในในหนึ่งเดือนมีสามสิบวันเส้นผม จะ ยาวเฉลี่ย อ่าเราก็ต้องนำมาคูณกันเนาะ ขอตั้งคูณด้านข้างตรงนี้นะครับ วิธีการนะครับบอกไปแล้ว วิธีการในการคูณก็คือคูณไปก่อนใส่ จุดทีหลังเนาะ ได้สามสิบห้าคูณกับ สามสิบโอ้ตรงนี้ง่ายๆเลยสาม ห้า สิบห้าต้นหนึ่ง สาม หนึ่งเป็นสามเป็น สาม หนึ่งเป็นเก้า เก้าตัวต้นหนึ่งเป็นสิบ บวกกันออกมาครับหนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ คำตอบจะต้องเป็นทศนิยม สองตำแหน่งนะครับก็จะได้ สิบจุดห้าศูนย์ หน่วยเป็น มิลลิเมตรเห็นไหมครับมีหน่วยเป็นมิลลิเมตร ดังนั้นนะครับอย่าลืมโน้ตไว้เหมือนเดิมครับ หนึ่ง เซนติเมตร เท่ากับ สิบมิลลิเมตร อ่าดังนั้น ดังนั้น เส้นผม จะ ยาวเฉลี่ย เราก็เอา สิบมาหารนะครับก็จะได้ หนึ่งจุด ศูนย์ห้า เซนติเมตรนั่นเองวิธีการเอา สิบมาหารแล้วก็เลื่อนจุดมาทางซ้ายหนึ่งตำแหน่งนั่นเองนะครับไม่ยากเลยในข้อนี้ตอบ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เซนติเมตร โอเคนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ การแก้โจทย์ปัญหาหนึ่งขั้นตอน ก็จะมีเพียงเท่านี้ ในบทต่อไปอ่านหรือว่าในหัวหัวข้อต่อไปเนี่ย มันจะเป็นการแก้ปัญหาสองขั้นตอนแล้วนะครับ แก้โจทย์ปัญหาสองขั้นตอนก็คือ คิดขั้นตอนนี้เสร็จไปคิดอีก ขั้นตอนต่อไปนะครับลักษณะของโจทย์ก็จะเป็น ในลักษณะของ ระคนเนาะก็จะมีสามตัวคิดกันสองขั้นตอนอันนี้คือคิดกันหนึ่งขั้นตอนแต่อาจจะถาม หน่วย นะครับดูให้ดีว่าโจทย์นั้นถามหน่วยอะไรและสิ่งที่เราคำนวณมานั้นน่ะได้หน่วยเป็นอะไรถ้าไม่ใช่หน่วยเดียวกันเราก็ต้อง แปลงหน่วยให้มันเป็นหน่วยเดียวกันกับที่โจทย์ถามด้วยนะครับในสำหรับในวันนี้นะครับก็จะ จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับเข้าไปอยู่ในกลุ่ม ไลน์ Open Chat นะครับ ทั้งห้องหนึ่งถึงห้องหกเนี่ยเข้ามาอยู่ได้หมดเลยนะครับครูจะประชาสัมพันธ์การเรียนการสอนในนั้นอีกหนึ่งช่องทางนะครับแล้วก็ในสัปดาห์หน้านะครับ คุณครูได้สร้างโรงเรียนจำลองนะครับให้เราลองเข้าไปพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆได้เลยนะครับส่วนในเรื่องของ คู่มือในการใช้งานเดี๋ยวคุณครูจะทำตามมาให้แต่ใช้ไม่ยากแน่นอนนะครับมีทั้งมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ก็จะสามารถใช้งานได้หมดเลยเนาะโอเคครับสำหรับในวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ